ห้าสี่สามสอง
นับ นับจากวันนี้ไปถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย เหลืออีก หกสิบแปด หกสิบเก้า วัน เมื่อมานั่ง ย้อนรำลึกถึงอดีตว่า เรามีความเป็นมาของชีวิต ที่ยากลำบาก ลำบากตั้งแต่เกิด มีชีวิตอยู่ก่อนที่จะเข้าโรงเรียน เข้าโรงเรียน และผ่านสถาบันการศึกษามาตั้งแต่โรงเรียน ประชาบาล โรงเรียนประถมศึกษา จนกว่าจะจบมหาวิทยาลัย ผมใช้ชื่อว่าชีวิตติดลบ ก็เพราะมันเริ่ม จากความลำบาก ผิดมนุษย์มนาเขา ในจำนวนมากๆ ทั้งทั้งที่ หัวหน้าครอบครัว เป็นข้าราชการครู เป็นครูใหญ่ เป็นหัวหน้าหมวดการศึกษาอำเภอ ซึ่งดูสถานะทางสังคม จะสูงส่งกว่าลูกคนอื่น แต่โดยข้อเท็จจริง พวกเราทั้งหกคน พี่น้อง ลำบากมาตั้งแต่ เกิดและจำความได้ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะ ความซื่อสัตย์สุจริต ความไม่เห็นกามิตร ใดๆของคุณพ่อ ก็เลยทำให้ พวกเรา แต่ละคนนั้น พออยู่พอกิน อาหารบางอย่าง ผมยังไม่กินอีกเลยจนอายุหกสิบ เช่น ข้าวเหนียวเปียก ซึ่งมันเป็น อาหารหวานประจำบ้าน ที่แม่ พึงทำให้ลูกกินได้ ผักบุ้ง ที่เป็นแพลอยอยู่ในแม่น้ำน้อยหน้าบ้าน คือกับข้าว บางวันก็สามมื้อ เช่นในวันหยุด ก็จะไปเด็ดผักบุ้ง ในแพที่ขึ้นหน้าบ้าน มาเริ่ม ตอนเช้า คนทำกับข้าวก็คือผมกับคุณอู๊ดพี่ชายคนโต ก็อาจจะผัด ผักบุ้ง พอคนแปดคนเก้าคนกิน แล้วก็ กินทั้งมื้อเช้าและมื้อกลางวัน พอเย็น ก็แปรเปลี่ยนเป็นแกงส้มผักบุ้งอีกแล้ว หลังจากพ่อ คว้าคันเบ็ดไป ตกปลาช่อนมาได้หนึ่งตัว ก็จะเป็นเย็นเป็นกับข้าว แกงส้มผักบุ้งหม้อใหญ่ๆ ที่กินได้ทั้งเย็น เช้าและกลางวัน พอเย็นวันรุ่งขึ้นก็ แปรเปลี่ยนเป็น แกง หมูไชโพ ผักบุ้ง ก็อีกหม้อใหญ่ๆ สำหรับการกินเย็นเช้าและกลางวัน เมนูผักบุ้งเรากินกันเกือบทุกวัน ไม่ได้กินอย่างกับข้าวหลายอย่างเหมือนกับครอบครัวอื่นๆมารู้จักกินกับข้าวหลายอย่าง เอาต่อเมื่อมีเงินเดือนเป็นครูเป็นบาแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าซื้อกิน แต่เป็นการเอาข้าวใส่ปิ่นโตไปกินรวมกันที่โรงเรียน ของ มึงมั่งกูมั่งแบ่งกันกิน นี่คือชีวิต ในวัยเด็ก ดังนั้นก็เลยพูดได้ถึงได้ ตั้งชื่อหนังสือของตัวเองว่าชีวิตติดลบ ทุกอย่างได้มาด้วยความยากลำบาก เรียนเฟิดครูก็ต้องปั่นสำล้อ เพื่อหาเงินเรียน ต่อมาก็จะพัดจะผลูได้ไปเป็น ลูกจ้างชั่วคราวของวิทยาลัยทำงานภาคค่ำ เรียนกลางวันทำงานภาคค่ำเพื่อจะได้ค่าตอบแทนวันละสิบบาทสิบห้าบาท เป็นเบี้ยต่อไส้เรียนจนจบปกศสูง เมื่อบรรจุเป็นครู ก็มีอัตราเงินเดือน หนึ่งพันแปดสิบ บาท ปรับวุฒิเป็น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่ว่า ด้วยความที่ คิด รอบคอบหรือไม่รอบคอบก็ตามแต่แต่มันเป็นชีวิตมันจนถึงวันนี้ก็คือ ก็ได้แต่งงานตอนอายุยังน้อยอยู่ ก็ทำให้ รายได้สองคนรวมกันก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาท แต่มีลูก ไล่มาจนถึงคนหรือสองคนต่อมา ทำให้ชักหน้าไม่ถึงหลังมาตลอดชีวิต ผมกล้าพูดได้เลยว่าชีวิตในยุคต้นของการทำงานที่สำนักงานกค ซึ่งพัฒนามาเป็นสำนักงานกคศในปัจจุบัน ผมทำงานด้วยความสุข แต่ก็มี จิตใจที่ ห่วงทางบ้าน ก็คือภรรยาผมก็เลี้ยงลูกอยู่ คนเดียว นะเลี้ยงลูกสองคน เงินเดือนบางบางเดือนก็เอาไปให้บางเดือนก็หมด เขาก็ต้องใช้เงินเดือนของเขาในการเลี้ยงลูก ดังนั้นเราลำบากกันมามาก พอเริ่ม เข้าสู่ตำแหน่งบริหารเป็นผู้อำนวยการกอง มีเงิน ประจำตำแหน่งเพิ่มขึ้นเดือนละ ห้าพันหกร้อย บวกเงินค่าตอบแทนอีก ห้าพันหกร้อย นั่นแหละชีวิตถึงได้ค่อนข้างดีขึ้น เลิก เลิกเข้าโรงจำนำได้ตอนเป็นผู้อำนวยการกอง เหตุผลเพราะมันมี เงินประจำตำแหน่งมาเพิ่มขึ้น เริ่มมีเบี้ยประชุมเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นเนื่องจากการ ไปประชุมแทนท่านปลัดกระทรวง หรือส่วนราชการอื่นๆเขาแต่งตั้งโดยชื่อโดยเฉพาะสำนักงานกคเนี่ย ตั้งโดยชื่อให้เป็นอนุกรรมการนู่นอนุกรรมการนี่ ก็เลยทำให้มีรายได้ต่อเดือนเพิ่มขึ้น ต่อมาเมื่อเลื่อนเป็นผู้ช่วยปลัดกระทรวง ก็ มีรถยนต์ ใช้ครั้งแรก ในชีวิต เนื่องจากราชการจ่ายเงินค่า ตอบแทนรถยนต์ประจำตำแหน่งให้ ก่อนนั้นเดินทางด้วยพาหนะสาธารณะทั้งสิ้นทั้งรถไฟ รถตู้รถบขส.ในการไปทำงานไปกลับอยุธยากรุงเทพมาตลอดเกือบเกือบสามสิบปี ด้วยพาหนะสาธารณะ ก็ลิอ่านมีรถคันแรกก็เนื่องจากเป็นผู้ช่วยปลัด มีเงินค่าตอบแทนด้วยตำแหน่ง เดือนละ สามหมื่น กว่าบาท ก็ไปออกรถ อีซูซุมาคันหนึ่ง เป็นรถไฮแลนเดอร์ ซื้อด้วยความ อนุเคราะห์ของ ผู้จัดการบริษัทอีซูซุ ทรงพลจำกัดจังหวัดกาญจนบุรีที่เคยรู้จักมักคุ้นกันมานาน ไปออกรถยนต์ก็พูดไม่อายว่ามีสตังค์ไป ห้าพัน บาทเท่านั้นแหละ ด้วยความเชื่อถือกันก็ ก็ออกรถยนต์มาได้แล้วก็ผ่อนชำระหมดภายในสามสิบหกเดือน ต่อมาเมื่อตำแหน่งโตขึ้นเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวง มันก็ ทำให้ถูกรับมอบหมายจากปลัดกระทรวงให้ไปประชุมแทนทำโน่นทำนี่แทนมากขึ้นซึ่งได้เบี้ยประชุม ซึ่งพอๆกับเงินเดือน นั่นแหละชีวิตถึงได้เริ่ม เริ่มคิด ว่าเอ๊ะ เราจะอยู่บ้าน พ่อ ของ ภรรยาก็คือบ้าน บ้านพ่อตาที่อำเภอบางบานต่อไปหรืออย่างไรเพราะว่าน้ำจะท่วมบ้านเกือบทุกปี แต่ก็คิดไม่ตก จนย้ายไปอยู่กศน.เป็นเลขาธิการกศน.กศน.อาจจะเป็นหน่วยงานที่ผมอยู่สองรอบ รอบแรกก็สิบกว่าปี รอบหลังนี่เพียงสี่ปี ก็รวมแล้วประมาณ สิบห้าสิบหก ปี เป็นหน่วยงานที่ผม ผมว่าผมได้รับความร่วมมือในการทำงานสูงที่สุด ในชีวิตของการทำงานราชการ ไอ้ที่โด่งดังที่สำนักงานกคนั้นด้วยตัวของตัวเอง นะแต่ว่าพอมาอยู่กศนเนี่ย รอบแรกผมเป็นเลขานุการท่านอธิบดีดรสุรัตน์ ก็รับนโยบายท่านสุรัตน์ในการปรับปรุง ระบบงานของกศน.อยู่พอสมควร ท่านดำรงตำแหน่งเกือบเกือบครบสี่ปี งานของกศน.ก็ไปได้เยอะ เมื่อท่านย้ายไปเป็นรองปลัดผมก็ถูกย้ายไปเป็นอาจารย์สองอยู่ที่กศน.อยุธยา เสร็จแล้วเมื่อ ท่านท่านสุรัตน์ขึ้นเป็นปลัดกระทรวงก็รับโอนผมไปเลื่อน เป็นนักวิชาการศึกษาเจ็ดที่เขตการศึกษาแปดจังหวัดเชียงใหม่ แต่ตัวปฏิบัติราชการอยู่ที่เขตการศึกษาหกลพบุรี ระยะหนึ่งก็เข้ามาช่วยงานแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการกอง โตมาเป็นผู้ช่วยปลัดกระทรวงแล้วก็ เป็นเลขาธิการกศน.ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นเลขาธิการกศน.คนแรก งานของกศน.มันรับผิดชอบคนนอกโรงเรียน มหาศาล มากมายนัก แต่งบประมาณของเราเนี่ยเทียบกับ หน่วยราชการซึ่งจัดการศึกษาในระบบไม่ได้เลย อย่าไปพูดถึงว่าเอาอุดมศึกษามารวมด้วยเลย ระดับเดียวกันที่เราจัดเนี่ยก็คือการศึกษาขั้นพื้นฐาน เขาได้งบประมาณทั้งหมดเนี่ยหลายแสนล้าน แต่กศน.ได้แค่หลักหมื่นล้าน ท่านเลขาธิการคนต่อๆมา ก็บอกว่ามันมหาศาลแล้ว แต่จริงๆมันน้อยนิดเมื่อเทียบกับการศึกษาในระบบ แต่ด้วยเงินจำนวนน้อยนี่แหละกศน.กลับจัดการศึกษาให้กับประชาชนได้ อย่างที่เรียกว่า ค่อนข้าง จะทั่วถึงสำหรับคนที่ร้องขอ ก็เลยยังขาดอยู่สำหรับคนที่ยัง ไม่มีสิทธิ์ร้องขอ เขาก็เลย ยังตกหล่นอยู่ ก็ฝากให้ท่านเลขาธิการกศน.คนปัจจุบันได้ จัดการว่า พวกเสียงเงียบเหล่านี้ เมื่อไรเราจะยื่น การศึกษานอกระบบและการศึกษาอัธยาศัยไปให้คนเหล่านี้ได้หยิบ หยิบใช้หยิบกินหยิบทำให้เขามีชีวิต ที่ดีขึ้นในสังคมมากขึ้นกศน.ถ้าผมไม่ได้กศน.คนกศน.ทุกคน ทั้งลูกจ้างพนักงานและข้าราชการ ไม่มีโอกาสที่ผมจะได้เลื่อนเป็นปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นข้าราชการระดับสิบเอ็ด ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณ พวกเราชาวกศน.ทุกคน ก็จะจดจำไว้ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ว่าถ้าไม่มีคนกศน.ผมก็มาไม่ถึงจุดจุดนี้ เป็นหัวหน้าส่วนราชการ ระดับ สิบเอ็ด ถึง สาม องค์กรในกระทรวงศึกษาธิการ ก็ด้วยแรงส่งอันสำคัญยิ่งของคนกศน.
เดินต่อมาจากกศนไปอยู่สกขึ้นเป็นปลัดได้เพียงหกเดือน พรรคการเมืองที่เข้ามาก็บอกว่า ผมเป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์ ก็ย้ายผมไปไว้สกอ วันดีคืนดีก็พรรคเดียวกันนี่แหละ ก็หยิบผมจากสกอมาเป็นเลขาพื้นฐาน พอมาเป็นเลขาพื้นฐานได้สักระยะหนึ่ง ก็มีคนกลุ่มหนึ่งก็บอกว่า ผมเป็นคนของใครอีกก็ไม่รู้ก็เลยให้ไปอยู่ที่อื่น ก็ ก็อย่างที่เห็น ดังนั้นชีวิตของคน ที่รับราชการ ถ้าพูดกันภาษาพระภาษา นักปลอบใจก็บอกว่าชีวิตมันมีมืดมีสว่าง มีขึ้นมีลงอันนั้นเป็นธรรมชาติ คนเราเป็นหัวหน้าส่วนราชการโตมาเป็นข้าราชการระดับผู้บังคับบัญชาคน ต้องเผื่อใจไว้สำหรับการที่วันใดวันหนึ่งจะไปอยู่ในที่ที่ไม่ชอบ หรือถูกบังคับให้ไปอยู่ในที่ที่ไม่พึงปรารถนา ตราบใดที่ยังสำนึกว่า ตัวเองเป็นข้าแผ่นดิน เป็นข้าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มันก็มีชีวิตอยู่ได้ ผมมีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ได้ ก็ด้วยสำนึกว่า ผมเป็นข้าแผ่นดิน ยังตอบแทนบุญคุณแผ่นดินไม่หมด ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องรับใช้แผ่นดินกันต่อไป เพราะว่าถึงแม้จะเกษียณอายุราชการแล้วก็ยังเป็นข้าราชการบำนาญ ที่รับให้ทานเงินบำนาญต่อไส้เป็นทุกเดือน ในโอกาสนี้ก็ขอบคุณพวกเราทุกคนที่มาแสดงน้ำจิตน้ำใจ ในโอกาสที่ผมจะเกษียณอายุราชการ ทุกคนที่มาวันนี้ และพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ไม่มีโอกาสมาทุกคน ขอได้รับความรัก ความปรารถนาดี ความห่วงใย จากผม ทุกคนครับขอบคุณมาก
ครับห้าสี่สามสอง
อภิชาติเป็นชีวิตที่น่าทึ่ง ตั้งแต่วันแรกที่เขาขอโอนเข้ามาอยู่สำนักงานกค ที่ผมเป็นรองเลขาธิการอยู่ในสมัยนั้นนะ เขาเข้ามาพร้อมกับ ปริญญาตรี ครูภาษาไทย พร้อมกับประสบการณ์ของครูประชาบาลจำนวนหนึ่ง ซึ่งก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่แสนจะธรรมดา แต่มันก็แปลกมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นและผมก็ฉงนอยู่ในใจเหมือนกัน ว่าบนใบหน้าอันแสนจะธรรมดาของเขานั้นมันมีสายตาที่ ไม่เหมือนคนอื่น เป็นสายตาที่ เขากำลังมองหาอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นสายตาที่มุ่งมั่นเป็นสายตาที่มีความใฝ่ฝันแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสายตาที่มีความหวัง นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นว่า มันเป็นสิ่งที่ น่าคิดทีเดียวที่เจอกันตั้งแต่ต้น จึงไม่น่าแปลกใจที่เมื่อเขาเข้ามาทำงานนั้นนะสิ่งหนึ่งที่เขาแปลกและแตกต่างจากคนอื่นๆก็คือว่า เป็นคนใช้คำว่าตะกระตะกรามกับงาน นั่นก็คือว่ารับงานจากผู้บังคับบัญชาจากหัวหน้าโดยไม่เกี่ยง และเขาก็ ทำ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 อย่างรับผิดชอบเรียกว่าไม่เสร็จไม่เลิก เพราะฉะนั้นบ่อยๆครั้งที่เขาไม่กลับบ้านอยุธยาแต่ว่าหากนอนที่กคสองคืนสามคืนแม้กระทั่งตลอดอาทิตย์ บางช่วงเนี่ยสองสามวันติดต่อกันไม่ได้หลับไม่ได้นอน แต่ในที่สุดก็เป็นที่ชื่นชอบของหัวหน้าและผู้บังคับบัญชารุ่งขึ้นเช้าเจ็ดโมงมีเรื่องตั้งพเนินเทินทึก รออยู่ที่โต๊ะหัวหน้าและรออยู่ที่แต่ โต๊ะกคเพื่อที่จะเซ็นตามระบบของราชการต่อไป มันน่าทึ่งตรงที่ว่า เขาเข้ามาใหม่ๆแต่ก็สามารถทำงานที่เป็นเทคนิค เป็นเทคนิคที่ลึกค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อน เพราะมันเป็นงานบริหารงานบุคคลซึ่งต้องอาศัยศาสตร์ของการบริหารงานบุคคลจะต้องอาศัย กฎหมายระเบียบหลักเกณฑ์ข้อบังคับที่ต้องอ้างไปอิงมาแต่ว่าความที่เขาเป็นคนที่รับผิดชอบ ข้างๆของเขาเขา